ไหมครับ
ครับ ต้องท่อเมนต้องวางให้เสร็จก่อนจะได้เจาะตรงกันร่อง
ถูกต้องครับ จริงๆ ระบบน้ำหยดเราเนี่ย เราไม่ต้องต่อกาวนะครับ
ต่อไม่
ต่อกาวไหมครับ เคยต่อไหมจริงๆผมถ้าเป็นพวกผมติดเพราะว่าผมใช้งานคือแรงดันมันไม่เยอะแล้วเราใช้งานแค่ประมาณปีเดียวเนี่ยแล้วมันมีการรื้อ เราก็ไม่ได้ทากาวก็ใช้ไม้ต่อ
พอหน้าเก็บเกี่ยวจะต้องรื้อนะครับท่อ
อันการหนึ่งก็คือเทคนิค อันนี้เป็นเทคนิคนะที่ผมทำกันก็คือ ถามว่าถ้าเราท่อมันกลม เจาะไปแล้วมันจะไม่ค่อยตรงไม่ค่อยตรงกัน ให้สังเกตตัวหนังสือ ผมจะเจาะตามแนวตัวหนังสือ ผลงานที่ออกมามันจะค่อนข้างตรงกันนะครับ โอเคงั้นลองเลยครับคุณลุง เอาวาง โดยปกติอุปกรณ์เนี่ยถ้าเรา
เวลา
ได้เลย
เจาะแล้วทุกครั้งต้องแคะนี้คิด
มันมีเทคนิคและวิธีการมันใช้ครีมผมไม่ได้เอาครีมมาจริงๆมันดีดตรงนี้แล้วก็มันแกะออกได้เลย
เอานะ
ลอง
เอาริมนี่นะ
เอาตรงกลางตรง
ตัว
อันนี้ตัดมาให้ลองเลยครับ
ยืนผู้ใหญ่ยืนนี่แค่สิผู้ใหญ่ยืนแล้วใครจะไปเห็น
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์
ก็ทำดูคนเดียวก็ไม่ได้
โอ้โหเดี๋ยว
เนี่ยเวลาถ้ามันมีหนุนแล้วมันจะเจาะช้า
มันจะนุ่นเนี่ยไอ้นั่นเนี่ย
แก้ไปก็ไม่มีอะไรครับ
อันนี้ไม่ต้องไปทากาวนะ
เราเบรกดินเราไปแตกไม่ดินแตกเมื่อมันเป็นชั้น
เนี่ยทุกอย่าง
เนี่ยเป็นลูกยางจริง
แล้วก็
เหนียวไม่เข้าเลย
เนี่ย
หลังไม่พอ
กำลังอ่ะ ผมเคยกดทีนึงสองอัน
เอาลอง
นี่นะแกะนะ นี่
เคยเขายาก
นี่ตอน
เอาเทปน้ำหยดมาใส่เลยลองดูเลย
นี่นะ เวลาสมมติเราเดินไปเยอะๆเราจะเปิดทีนึง16หัวเราก็ปิดนะ
ปิดก่อน
นี่เปิดนี่ปิด
มันใหญ่ไปปะ
อันนี้จะให้ลองต่อเลยโอ้
มีพริตตี้ด้วย
นี่เวลาต่อนี่หมุนเกลียวกลับมาให้หมดก่อน
นี่
ได้วิทยากรเสริมแล้ว
อ๋อเดี๋ยวผมตกงานผมไปที่บริษัทนี้ ครับ ทีนี้จะเปิดปั๊มแล้วไฟยังจูงสายไม่เสร็จ
โอเคนะครับ
ผมมัดในนี้เลย นี่มัดในนี้ปุ๊บ แล้วน้ำดันยิ่งดันมันก็ยิ่งแน่น นะ เวลาเราจะต่อ ข้อต่อถ้าแปลงอื่นบางแปลงยาวเราก็ตัดเลยไม่ต้องแก้
ไม่
เรารวย
ปกติคุณลุงได้เดนไหม
<laughs>
ลูกใหญ่
ได้เขาเรียกอะไรระบายน้ำ
อ๋อล้างท่อเวลาของผมท่อเนี่ยไม่มีกองเพราะน้ำแถวนี้ตันง่าย ผมพอลาน้ำ เวลาตันเนี่ยผม ยกลูดน้ำให้แห้งแดดตาก พอแดดตาก ในนั้นถ้ายามันแห้งเราก็ไม้เคาะเปิดน้ำไอ้ปลายเนี่ยปล่อยน้ำ
ใช่
ไปเลย
ก็คือกำลังจะบอกว่าถ้าเราผูกหรือเรามัดเนี่ย มันก็จะค่อนข้างลำบาก
แก้ยาก
แก้ยาก ผมอันนี้ผมทำนะ
ใครเจอปัญหา
แต่ไม่รู้เป็นเทคนิคที่ถูกต้องหรือเปล่าแต่ผมก็ทำมานานแล้วเหมือนกันผมทำอย่างนี้ผมทำอย่างนี้นะ
ใบบนเหลือง
ผมใช้ตัดเนื้อของพลาสติก
อ๋อได้
เนื้อของท่อเนี่ย
อันนี้สวมไปเลย
ใส่ไปเลย ซึ่งจริงๆบางผมไปเคยเป็นเกษตรกร บางคนเอาหนังยางรัด ง่ายดีแต่มันผุ <laughs> แต่มันประมาณสักเดือนสองเดือน อันนี้ก็คือตัวของมันเองเนาะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นเทคนิคนึงถามว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอก